สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กเหมือนเดิมนะคะ วันนี้พามาทำเมนูง่ายๆค่ะ ผัดกระเพราหมูสับใส่ถั่วฝักยาวนะคะ นี่ค่ะส่วนผสมเราเตรียมไว้หมดแล้วมี หมูสับนะคะ เนื้อหมูหมูเนื้อแดงนะคะ แล้วก็ถั่วฝักยาวซอยนะคะ กรอบๆเลย พริกชี้ฟ้าเขียวนะคะ แล้วก็พริกแดงจินดานะคะ ใบกะเพราขาวค่ะ เด็ดล้างทำความสะอาดไว้แล้วนะคะ และนี่ก็เป็น <coughs> พริกกับกระเทียมแล้วก็พริกไทยเม็ดตำโขลกเข้าด้วยกันนะคะ เผ็ดร้อนแรงแน่วันนี้นะคะ อยากกินอะไรเผ็ดๆนะคะ นี่ค่ะ ส่วนผสมก็มีเท่านี้ค่ะ เครื่องปรุงก็จะมี น้ำปลา ซอสฝาเขียวนะคะ น้ำตาลทราย แล้วก็รสดี แล้วก็ซีอิ๊วดำนะคะ แล้วก็ ซอสหอยนางรมนะคะ ส่วนผสมเรามีแค่นี้ เครื่องปรุงก็เท่านี้แหละค่ะ ไปค่ะ ไปลงมือทำกันเลย ค่ะ ตอนนี้เราตั้งกระทะร้อนแล้วนะคะ ใส่น้ำมันเรียบร้อยแล้ว น้ำมันแม่ก็ใส่ไม่เยอะนะคะ ต้องการผัดแห้งๆค่ะ ผัดแห้งๆแล้วก็ไม่มันนะคะ ผัดแห้งๆแล้วก็ไม่มัน พอกระทะเริ่มร้อนแล้วเราใส่ พริกกับกระเทียมที่เราโขลกไว้ลงไปเลยค่ะ ผัดให้หอมก่อนนะคะ เริ่มฉุนแล้ว จากนั้นใส่หมูสับลงไปเลยค่ะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ผัดหมูให้สุกก่อนนะคะ สุกประมาณ 60-70% ไฟกลางๆนะคะ เราไม่ต้องเติมน้ำนะคะ เพราะว่า ความชื้นจากเนื้อหมูเนี่ยก็จะเป็นเมื่อโดนความร้อนแล้วก็จะมีน้ำออกมาค่ะ ตอนนี้เนื้อหมูเราสุกพอประมาณแล้วนะคะ ประมาณ 50-60% แล้ว เราเริ่มปรุงรสเลยค่ะ เริ่มปรุงรสเลย ผงปรุงรสนะคะ รสดี ซอสฝาเขียวประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลาค่ะ ไม่ต้องเยอะก่อนนะคะ น้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะ แม่ไม่ชอบหวาน ใส่นิดนึง นะคะ ซีอิ๊วดำนะคะ นิดหน่อยค่ะ เพิ่มสีสัน นะคะ สีสัน น่ารับประทานขึ้นมาแล้ว เสร็จแล้วชิมก่อนนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร เติมน้ำตาลทรายอีกนิดนึงค่ะ น้ำปลาอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ สุดท้ายนะคะ น้ำมันหอยค่ะ จากนั้นเราใส่ผักลงไปเลยนะคะ ถั่วฝักยาว พริกแดงจินดา พริกฟ้าเขียวนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ เราผัดผักถั่วฝักยาวกับ พริกชี้ฟ้าเขียวแดงนี่ สุกแล้วนะคะ ปรุงรสชาติได้ที่แล้ว สุดท้ายนะคะใบกะเพราค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ โอ้โห สุดๆ ผัดกะเพราหมูสับใส่ถั่วฝักยาวสูตรอร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็ก ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะพร้อมเสิร์ฟ ปิดไฟค่ะนี่ น่าทานไหมคะ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ ตักเสิร์ฟค่ะ นี่ค่ะ ร้อนๆเลย รับรองเผ็ดร้อนสะใจแน่นอนนะคะ สูตรนี้ นี่ค่ะ โอ้ น่ากินที่สุดนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องอร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ได้ทำคลิปใหม่ๆ ให้กับผู้ชมได้ชมกันนะคะ และถ้าใครชอบสูตรอาหารก็สามารถนำไปทำเป็นตัวอย่างได้นะคะ รับรองอร่อยมากค่ะ แซ่บๆเลยคลุกข้าวสวยร้อนๆนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ รวยๆเฮงๆปังๆทุกคนนะคะ